สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ เมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องไปพบกับเจ๊จินดาครับเมื่อนี้เพิ่นมีเลขตารางแล้วก็มีเลขประมูลครับ มาให้พี่ให้น้องครับส่วนที่ได้ตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังเบิ่งนำกันครับเพิ่นบอกว่าเลขตารางงวดนี้ ปังๆงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆครับเลขตารางครับห้าสามครับ ส่วนงวดนี้ เพิ่นก็ว่างมาแล้วครับส่วนเลขประมูล งวดนี้มาเก่าครับแล้วก็เพิ่นจับคู่ให้เรียบร้อยครับงวดนี้ครับเอาตามแอดมาครับพี่น้องครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
เลขตารางในตำนานนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ มา ผู้ใดอยากเบิ่งเลขตารางสวัสดีนะคะพี่น้องแฟนเพจเจ๊จินดาพาเพลินนะคะโมเมนพี่น้องแฟนเพจนะคะ <laughs> ก่อยมีเลขตารางมาฝากค่ะพี่น้องก่อยงามบ่ หุ้ยนะคะ ก่อยบ่มีความงามบ่ เพิ่นนะ นะคะ เลขตารางนะคะเลขตารางในตำนานเลยนะคะขอบอกเลยก็แม่นทุกงวดแล้วก็เข้าทุกงวดพร้อมเลยนะคะ และเป็นยังเจ๊จินดาบ่ถือเลขนะคะเพราะว่าคอยบ่ซื้อนะคะพี่น้องค่ะมาอีหลีนะคะบักหาสาม จอบเบิ่งเลยนะคะสวัสดีค่ะคนสวยนะคะ <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะผู้ใดอยากได้เลขตารางเข้ามาเลยนะคะ เลขประมูลนะคะเลขประมูลวิ่งเก้านะคะแล้วก็จับคู่มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะเลขประมูลนี้นะคะ โดโดนสิได้มาเทือหนึ่งนะคะ แล้วมันเข่าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเด้อ นี่เลยนะคะ เลขประมูลวงในวสันนะคะนี่เลย นะคะ
วิ่ง
จับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีนะคะ
วิ่งก้าเพิ่นให้มาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อกันนะ
แมน ก้าวมาร้านปะเซ็นเพิ่นว่านะคะ <laughs> คนเป็นสารเน่มาเบิดแล้วนะคะพี่น้องค่ะคอยขอบอกเรื่องสารเน่นะคะแล้วก็เรื่องอีหยังก็ตามสร้างนะคะคอยหู้จักเบิดนะคะ
ยกเว้น
ยกเว้นเรื่องนี้ยัง
เลี้ยง
มีแนวยกเว้นบ่นี่
ยกเว้นเลี้ยงจากของ
แม่น
นกเว้นเรื่องเจ้าของ
เพราะว่าไปสารแหน่ของผู้อื่นหมดเรื่องเจ้าของแล้วบ่ได้สนใจมา
เรื่องเจ้าของเลยบ่ได้สนใจนะคะเว้ยเลยนะคะบ่ได้
เนาะ
อ่ะผู้ใดบ่ว่าเบิ่งนี่บ่ได้ได้เลขตารางนี่นะคะ คนก็เล่นโตคือกันเนี่ยนะคะเพราะว่ามันเข้าทุกวันเลขตารางในตำนานนะคะแล้วก็ไม่มีผู้ใดเหมือนไผเลยนะคะข่อยกับบ่งามคือไผนะคะข่อยก็งามแต่ข่อยเลยนะคะ
เลขประมูลเนาะเจเนาะปกติเพิ่นให้มาแต่เลขวิ่งแต่งวดนี้พิเศษจับคู่ให้หกคู่
จับคู่ให้เลยนะคะเลขประมูลนะคะรอเลขตารางนะคะ เอาเอาเลขตารางใส่ของข่อย
อยู่ในนั่นล่ะ
นะคะ
เอา มามาเลยเอาเอิญ เอฟ ซี เพิ่น
มาเลยค่ะมาเลยผู้ใดอยากได้เลขตารางในตำนานนะคะเข้ามาเร็วนะคะกดแชร์ให้เลยนะคะนะถ้าผู้ขามาเอาได้เด้อ
ว่าให้ฟรีว่ะ
คอยไอฟรีไม่ได้เสียเงินค่ะพี่น้องมักกระจัดเลยนะคะ
มามาจ้ามามากดไลค์กดแชร์
มามานะคะเลขตารางในตำนานนะคะขอบอกเลยนะคะปังอีหลีนะคะปังทุกงวดเลยนะคะเออนะคะ
ชุดนี้ให้ฟรี
ฟรีค่ะฟรี
อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นคุณต้นน่ะอาหารญี่ปุ่นคุณต้นน่ะ
นะคะ
อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเขาเจ้า
กินโลด
อ่า
ก็กินแต่มาม่า
อืม
ฝนตกเตี้ยโอ้ละว่าที่นี่ฝนตกจ้าว่าสั่น
แล้วขอบอกไว้เลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดก็แล้วแต่ขอบอกไว้เลยนะคะ เลขข่อยกระบดถือข่อยมาดังไอตัวแนวทางนะคะแนวทางไปพิจารณาในการรับชมนะคะ แล้วที่นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอเงินกินข้าวด้วยข่อยก็ยังจะไปกินข้าววัดอยู่ <laughs> เจ๊ เอาเลขบัญชีให้พร้อมเอาซื้อให้พร้อมครับพี่น้องเอ้ยนะคะ ช่องไหนข่อยก็บ่มีหลุดไปกับเลขมันแล้วกันว่า
ยังสิมาขอเงินไปอยู่
ขอเรียบน้ำปูตอนนี้เตี้ย
แม่น <laughs> ยังสิมาขอเงินข่อยอยู่ก็ว่าสิแหละนะคะพี่น้องแม่นบ่พี่น้องนะคะอืมนะคะเมื่อเช้าเลขตารางนะคะเลขตารางในตำนานเลยนะคะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดอยากได้เข้ามาเลยนะคะ เลขตารางในตำนานเลยนะคะเอา ผู้ใหญ่ยี่ห้ามาตอนไหน
อืมมาตอน
เอา
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้
มากันยังบ่รู้โตอยู่เนาะเจ้าก็ได้
นะคะ
มาตอนเจ้าไห้น้ำศูนย์สาม
ก็เจอศูนย์สามมากาด้วย มันออก ศูนย์หนึ่งสามโอ้ นะคะมันเป็นแต่คักแท้นะคะก็บอกเลยกันคอยปวดใจมันเป็นยังซี่นะคะพี่น้องค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้เขาจะมาปล่อยเรื่องเลขตารางนะคะ เลขตารางในตำนานเลยนะคะงวดบางแล้วมันก็เขาหาสามเป๊ะเละเป็นหยังเจ๊จินดาบ่ซื้อนะคะคือคือบ่ซื้อมาซื้อเอาของลูกของผัวนะคะส่งในก็จะลุดไปอยู่ในหัวเข่าเลยนะคะพี่น้องค่ะนะคะ ในมือนี้นะคะก็จะมาปล่อยเลขตารางคือเก่านะคะมักก็จัดขัดก็ผ่านไปนะคะขอให้ ถูกงวดนี้สาธุให้ถูกน้ำกันเบิดสุขูสุขคนเลยนะคะอืมแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะเสร็จแล้วเรียบร้อยงวดนี้นะคะ ที่นี่ พี่น้องเขาเป็นเป็นแต่ตกใจแห้งนะคะ ว้ายนะคะพี่น้อง เอาสิบแปดไปเสี่ยงเดี๋ยวค่อยเว้าก่อน
เอาก็เว้าตัวเพราะท่านได้มีผู้ใหญ่ญาติเว้า
อย่าเฝ้า ฟังข่อยก่อนอย่าเฝ้าหนี ข่อยเสี่ยงเลขสิบแปดพี่น้อง นะคะ
บ่เห็นคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
เสี่ยงเลขสิบแปดนอนเมื่อคืนนี่มิดอิงติง โยคืออีหยังอยู่ในสิทธิ์เนี่ยนะคะบ่ฝันบ่ยังนะคะเสียงเลขสิบแปดพุ่นไปฝันเห็นสามศูนย์พุ่นนะคะมาเสียงหาสองพี่น้องเอ้ยนะคะหาสองร้อยอยู่เบิดขึ้นมากินหมูกระทะนะคะพี่น้อง
เจ้า
เสือไหน อุ้ยเสือไหนข่อยใหญ่เด้อนะคะเจ้าเบิ่งแน่เพิ่นถามว่าเสือไหนใส่ใส่อะไรข่อยใส่ใส่พุ่นน่ะ สี่สิบสองพุ่นน่ะสี่สิบห้าพุ่นน่ะนะคะ ซ้ำบักพร้าวนะคะ
เจ้าเป็นไผแม่ใหญ่ผมฟู่ฟู่นี่ว่าซั่น
เป็นเจ้าพญาจอมปลวกมาบางอย่างนี่
หมูปวกพี่น้อง
หมูปวก
ลูกพี่ปวกวะเนี่ย
ลูกพี่ไงปวกครับพี่น้องนะคะเออนะคะเจ้าเป็นไผเป็นพญาจอมปลวก เป็นลูกพี่เป็นเพี้ยนกันก็ปวกค่ะ เสร็จแล้วนะคะใครยังไม่ได้เลขตารางนะคะคอมเมนต์มาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
กินห้องน้ำ
หนึ่งมานะคะเลขตารางนะคะขอบอกเลยเห็นบอกงวดบางเลี้ยวนี่ค่ะเลขตารางเจ๊จินดาว่าสองเจ็ดมันจะดังขนาดไหนนะคะแล้วมันจะไม่มารวมกันนะคะมันจะไม่อยู่ด้วยกันเลยนะคะในงวดนี้มาแล้วนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเราจะซื้อนำกันไม่ได้เลยนะคะมันจะย้ายกันอยู่เลยนะคะ นะคะ <laughs> มีคอมเมนต์เข้ามาให้ข่อยเน่นะคะเพราะข่อยอ่านเน่นะคะ
คุณจิรการทรงผมใหม่คืองามแท้ล่ะ
เป็นเชี่ยวกับพญาจอมปลวกออกมาจากวิญญาณนี่นะคะ นะคะที่ในงวดนี้นะคะ สามศูนย์ศูนย์สามกับโบมาน้ำกันว่าซ่านนะคะ
เจ็บ
ปวดตับนะคะ
จากม่วงละ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
บนออกไป
นี่แหละค่ะคอยซื้อน้ำมือนี้นะคะ
หาโมงครึ่งหาโมงยี่
ปูชิปปูผาขาวนะคะให้เจ๊จินดาซื้อนะคะ
ยี่ห้ายี่สาม
หมายความว่าไง
นะคะ
ใส่ โอ้ยเพิ่นเขียนย่อสิเม่นปอบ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 เอ๊ะนั่น ปอบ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 ว่าซั่น
เออ เออ
เพิ่นด่าแล้ว
เออวันเพันดาแล้ววันไหนคุณอนงคุณอนงแฟ่ม
คุณอนง แม แฟมิลี่
แฟมิลี่
ไม่เจ็บกว่านั้นไหม
เจ็บกว่านั้นมีอีกบ่แล้วบ่เจ็บ
มันไม่เจ็บนะคะ
โอ้ย
อืม
อืมมันเป็นแต่อยากหัวนะคะ
เราใส่อักษรย่อแม่ปอปลา
นะคะ
ปอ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 อย่างเดียว
ปอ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 อย่างเดียว
ปอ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 อย่างเดียวนะคะที่นี่ข่อยบ่ศูนย์นะคะข่อยอยากให้ศูนย์มาแห้งนะคะในฮานอยวันนี้นะคะมิดาข่อยละไปนะคะ
คนกระดาปอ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 น่ะ
ปอปอปอมันมันบ่ศูนย์เท่าไหร่
มันบ่สูญปานใด
มันบ่ศูนย์แม่น
เจ๊จินดาเจ้าคือสวยแท้ว่าสัน
นะคะ
คุณบีโฟน
บ่เห็นตัวน้อยโพด
อืมนะคะ ที่นี่นะคะเลขตารางนะคะพี่น้องคะ
คุณยาหนึ่งเก้าเจ็ดหก
แคปเลยนะคะจะไลฟ์วันนี้นะคะ
เลขตารางกับเลขประมูล
เลขประมูลอยู่นำกันเลยนะคะ
ว่าเห็นตัวหน่อยโพดอย่างคือตัวหน่อยโพด
นะคะ
เราเราโชว์วังหันเน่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 มันมันเห็นของเจ้ามุมกว้าง
นะคะ
โอ้
อันนี้เลขสารแหน่มานะคะ
โอ้เพิ่นที่ไปเห็นตัวเราอันนั้นไว้พุ่น
นะคะ
อืม
เอานะคะพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวว่าท่านในโชว์ให้ทั้งนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอ
โซ่เลยพุทธกองเอเล่อยู่นะ
อ๋อ
นะคะ
เจ๊เจ้าหยิบมาทั้งนี้ให้ข่อยเบิ่งแน่นตัวเลขหยิบมาทั้งตั้งทั้งผีเออ
นะคะ เด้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 แมนเบิดเลย
โอ้
อืม
นี่ อ่ะนะคะ
มันหลายเนาะมันไดมันหลายอันอยู่
เอาหลายอันอยู่
นะคะ
เอาพี่น้องพร้อมแคปหน้าจอพร้อมจดเลย
อ่ะ
เอาพี่น้องครับ
จ้า
มองเห็นไหมครับ
เห็นมั้ตา เอานะคะ
ข้างใต้เลขประมูลนะคะเลขประมูลมีหกคู่หกหางเนาะเจ
แมนค่ะ
เอาแต่เก้าเพิ่นบ่ให้เป็นคู่เพิ่นบ่จับคู่ให้เด้
งวดนี้มันมาคู่เลยกับแปลกแห้งมวน
เพิ่นเฮ็ดคู่ให้เรียบร้อยอันบ่เจนนี่
ประเทศคู่ให้เรียบร้อยนะคะ
แสดงว่าเลขเพิ่นมากเก้าตัวนี้
แมนนะคะ
เอาอยู่ในตารางก็มีเก้าคือกัน
อันนี้คันคอยจังสีมันจะเป็นเปลี่ยน
ครับได้ครับนี่ได้แล้วครับ
หื
ของของไอ้เก๋อันนี้ปิ้นท่องบ่จ้ะ
บ่เป็นหยังดอก
กล้องหยัง
กล้อง YouTube
บ่บ่จ้าบ่ปิด
นะคะ <laughs>
มันหยัง
จักเดี๋ยว
เพิ่นด่าเจ้าแล้วบ่
เพิ่นด่าเพิ่นด่าแนวใดคือหัว
เราดีใจ
เพิ่นนามันบ่เจ็บ <laughs> แล้วก็เลยหัวนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ